สวัสดีครับวันนี้เลิกงานแล้วครับมาล้างจานครับหนุ่มหล่อล้างจานคลิปนี้ครับ มานั่งล้างจานเป็นเพื่อนกันนะครับ เลิกงานเสร็จแล้วก็ล้างจานครับ กินแล้วก็ต้องล้าง พูดไทยไม่ค่อยถนัดครับเดี๋ยวพูดอีสานได้ครับเนาะมาล้างจานเฮ้ามือนี่ แช่ไว้แต่เมื่อวานเนี่ยโอ้ย ซ้ายสูตรครับอยู่คนเดียวนี่สิแหละกินแล้วก็ต้องล้างว่ามีแม่บ้านที่ให้ หัดเล่นๆไปดูแก้เซ็งนะครับล้างจาน โอ้ยสไลด์กับเบิร์ดทีนี่ นี่ครับนี่นี่สไลด์เกาหลีนะครับนี่ แต่ไม่ดีเหมือนของไทยอ่าจะบอกไทยก็แต่บ่ดีคือของไทยดอกผมว่า ล้าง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 กระมังก่อนนะครับแรก วิธีล้างจานนะครับแรกก็ทำความสะอาดภาชนะก่อน ห้ามเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับถ้าเปิดน้ำทิ้งไว้นี่เปลืองน้ำครับ เสียเงินหลายแล้ว ล้าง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 เดี๋ยวเขาล้างครับคลิปมันสิยาว ล้าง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 ถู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  แค่หยดเดียวจะเอาเราอยู่เหรอ นี่ บ่ได้โฆษณาสินค้าให้ไผได้นี่ครับ หนุ่มหน้ามนคนใจคนอีสาน โอ้ลืมแนะนำตัวผมเท่ห์กิมเบยครับ กดติดตามกด subscribe นี่นะครับนำ YouTube นะ จะแปลว่าอย่างดอก YouTube กับบ่รู้คือกัน เดินกล้องทำไม นี่ครับดูเวลาล้างจานครับกี่นาทีครับจับเวลาเร็ว เร็ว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  โอ้โหไวได้ใจมากครับเร็ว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  จากเร็วกลายเป็นเร็วเร็วเร็วนะครับ ฟองดีครับยังไม่หมดครับยังล้างอีกเยอะครับอะไรขวดนี้แต่ขวดน้ำหมดแล้วครับ เร็ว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  จับเวลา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  จับเวลา จับเวลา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  เอออู้ย ยุงกัด อู้ยเต็มหน้าไปเลยบัดนี้สบายตายตายตาย อุ้ยเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับอู้ย ไหวไหวยุงกัด